ที่สิบเจ็ด
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันนี้นำภาพการติดตามช้างป่าของวันที่สิบเจ็ด
ประมาณสักสี่โมงเย็นครับฝนตกอย่างหนักครับ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เข้ามาติดตามช้างป่า
มาให้รับชมครับ
นี่คือถนนเส้นหลัก
คลิปนี้ก็ถ่าย
มุ่งหน้าไปทางป่า
ที่สวนป่าหนองภูมิครับช่วงเวลาฝนตกพอดีครับ
น้ำไหลเลย
ที่เข้าไปติดตามก็ประมาณสักสี่โมงเย็นครับ
นี่ก็มีร่องรอยอยู่
ฝนตกหนักมากครับ
แต่ว่าเห็นได้แป๊บเดียวฝนตก
ตามถนนเส้นทางตรวจการของสวนป่านี่
ลอยไปซะแล้ว
น้ำนี่ไหลบ่าตาม
น่าจะอยู่ในผู้ปูนี่นะครับฝั่งขวามือ
ร่องห้วยร่องถนนเลยนะครับ
เดี๋ยวจอดรถ
นี่ครับ ที่ดินค่อนข้างจะลื่นเป็นขี้เลนครับ
ควรหยุดก่อนเดี๋ยวความเสี่ยง
ก็ขับรถคู่ใจครับ รถสองเพลานะครับ มุ่งหน้าไปทางภูปูราชินีครับ ที่คาดว่าน่าจะเจอช้างป่า
ทำอะไร
น่าจะเป็นเจ้าหูรูกับเจ้าดาครับ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม เมื่อวานนี้ครับ เจออยู่โซนนี้นะครับ ก็เลย ขับรถมุ่งหน้ามาดูครับ คิดว่าช้างน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับ ฝนตกหนักมากครับ น้ำไหลตามร่องถนนเลยนะครับ ตรงขอบถนนนี้ครับ ช่วงพฤษภาคมช่วงกลางเดือนนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยครับ ทำให้พื้นที่สวนป่าในชุ่มฉ่ำไปหมดนะครับ ก็ติดต่อสื่อสารกับท่านผอ.ปฐมกับผอ.นินว่าเจอช้างแล้วครับ เป็นเจ้าหูรูนะครับ ก็เลยวนรถมาดู เจอพอดีครับ ตรงเส้นทาง เห็นเจ้าหูรูอยู่ ตรงกลางแปลงไม้สักครับ ก็ห่างจากถนนไปประมาณสัก เกือบร้อยเมตรนะครับ ไม่มีเส้นทางรถยนต์เข้าไปครับ
หน้ามาแล้ว
มองเห็นโผล่ๆอยู่ครับ
ฮะ
กำลังกินไผ่อย่างสบายใจอยู่ครับ
จะด่างไปเปล่า
ตัวเดียวครับเป็นเจ้าฮูรูครับนี่ครับ
ช้างเพิ่งลงจากสองสี่มาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มองเห็นหัวอยู่นะครับกำลังดึงไผ่กินอยู่นะครับ
ยังพ่อนิน
ก็ไปติดตามกัน
ยังหัวเนี่ย
สามคันรถนะครับ ก็มีรถผมรถท่านผอ.นิน
เนี่ยเนี่ย อยู่ที่ผมผมเนี่ยเห็นแล้ว
แล้วก็ รถท่านหลวงปู่สาครนะครับ
ฮะ
ก็พยายามจะไปดูติดตามดูเจ้าด่างครับเพราะว่าไม่ได้เจอหลายปีแล้วนะครับ
เนี่ยเดินจะเดินมาหาผมแล้ว มูรู
ก็เจอแต่วันที่ สิบหก พฤษภาที่ท่านผอ.ปฐมถ่ายมาให้ชม วันที่ สิบเจ็ด นี้ก็อยากจะไปชมครับ ไม่เจอเจ้าด่างครับ ก็เจอแต่เจ้าหูรูเจ้าเก่าครับ ตัวเดิมครับ เดินกินหญ้าอยู่ตัวเดียวครับ
กินไผ่อยู่นั่นนะ
นี่ครับ
แดงๆไม่เห็นเหรอ
ฝนตกก็อารมณ์ดีครับ ไม่มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวดุร้ายอะไรครับ ตัว อ้วนท้วนสมบูรณ์มากครับ มองไปไกลๆนี่ ถ้าไม่สังเกตนี่ก็ อาจจะเป็นเนินดินได้ เพราะว่า หลังนี่ ไล่เลี่ยกับ
มูรูตัวเดียว
กลุ่มลูกไม้เลยนะครับ
อ่า
นี่ครับ ตัวเปียกฝนนะครับ กินไผ่อยู่ตัวเดียวครับ ก็ ท่านผอ.ปฐมกับผอ.นินก็ ขับรถตามลงมาดูครับ ฝนตกหนักครับ ก็เวลาถ่ายก็ต้อง เซฟกล้องด้วยนะครับ ใช้ร่ม
ลูกซาดหรือเปล่า
บรรเทาอาการตกหนักของฝนนะครับ ช่วย ให้เก็บภาพได้บางส่วนนะครับ แต่ว่าต้องระมัดระวังด้วยครับ เพราะว่า น้ำถ้าเข้ากล้องนี่ก็ทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ นี่ก็มีทิศทางมุ่ง จะออกไปแปลงเล็กๆด้านหน้าครับ ก็คาดว่าน่าจะ ไปหากินหญ้าบริเวณที่แปลงปลูกป่าที่เป็นต้นสักเล็กอยู่ด้านหน้าครับ นี่ครับไม่มีทางเข้าไปนะครับ มอง พยายามจะ มองตามอยู่นะครับ เห็นโผล่ๆอยู่นะครับ ส่วนเจ้าด่างไม่เจอครับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ไปติดตามนี่ ไม่เจอเลยนะครับ น่า น่าจะอยู่ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าฝนตกหนักครับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับร่องรอยก็ไม่เจอเพราะว่า ฝนตกหนักก็ชะล้างร่องรอยไปหมดนะครับ จึงไม่สามารถติดตามเจ้าด่างได้ครับ ส่วนช้างโขลง ที่มาก่อนหน้านี้สักสัปดาห์หนึ่งนะครับ ก็ยังหากินวนเวียนอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับติดกับพื้นที่สวนป่าครับ ไปทางแม่น้ำน้อยครับก็คาดว่าน่าจะอยู่หลายตัวครับ จากที่เคยไปติดตามแล้วก็ไม่พบตัวครับได้ยินแต่เสียงก็วิ่ง เตลิดเปิดเปิงไปครับ คิดว่าน่าจะยังอยู่ แถวแม่น้ำน้อยครับเขตกับอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับ ยังไม่เข้ามาในเขตสวนป่าครับ เพราะว่าอาหารการกินก็ยังมีหลากหลายสมบูรณ์ครับเพราะว่า หญ้าแล้วก็ไผ่นี่เขียวชอุ่มไปหมดนะครับ นี่พอนินนั่นก็ ดูไปด้วยครับสบายๆครับ ก็เหมือนกับฝนก็เริ่มซาซาแล้วนะครับ จากตกหนักนี้ก็เป็นลงเม็ดปล่อยๆครับ ดูแล้วไม่มีอันตรายใดครับก็ชมๆเพลินๆไปแป๊บเผลอแป๊บเดียวนี่ก็ ข้ามมาทางหลังรถผมนะครับ ไม่ได้สังเกตครับเมื่อกี้ก็มองไปฝั่งหนึ่ง หันกลับมาทีเอาเจ้าฮูลูข้าม
ข้ามซอยกลางไปแล้ว
ถนนฝั่งท้ายรถแล้วนะครับ
ที่อยู่หลังรถผมเลยผมมองไม่เห็น
ก็ถ่ายได้แวบเดียวครับเพราะว่ากล้องอยู่ในรถครับเพิ่งจะหยิบกล้องออกมานะครับ
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วข้ามไปทางแปลงตองสี่
ก็ลาดตระเวนดูมาดูด้านล่างนี่ก็ โผล่มาด้านล่างพอดีครับนี่ครับ กำลังจะข้ามถนนพอดีครับพอดีเสียงหักไม้โป๊ะที่ก็จอดรถนะครับ
อ๋อออกมาแล้วออกมาแล้ว ข้างล่างซอยล่าง
เจ้าฮูรูก็ เดินออกมาตรงกลาง
ลงมาขึ้นมาเลย
ถนนนี้นะครับ ตรงเส้นทางตรวจการของสวนป่าเนี่ย นี่คาดว่าน่าจะไปกินหญ้าในแปลงสักเล็กนี่อยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับ ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ ขนหางก็เริ่มจะน้อยลงแล้วนะครับก่อนนี้ขนหาง
ครับผมลู
เยอะกว่านี้นะครับ
นายสวัสดีครับ
นี่ครับดู อ้วนสมบูรณ์ครับ
ไป
ก็ถือว่าเป็นช้างประจำถิ่นนะพระเจ้าฮูรูนี่อยู่ประจำเลยนะครับ
ไปอย่าเพิ่งไป
น่าจะร่วมเกือบสามเดือนนะครับที่มาสวนป่า ตั้งแต่ช่วงมีนาเมษานะครับแล้วก็พฤษภานะครับ
ออกมาแล้ว
อยู่ยาวนานครับเพราะว่าพื้นที่หากินกว้างขวางครับ ประมาณ สองหมื่น ไร่ก็เดินสบายครับที่ค่อนข้างโล่งนะโปร่งนะครับ อาหารการกินเยอะครับเจ้าฮูรูก็ประจำถิ่นอยู่ตรงนี้ครับ
ครับเลยครับฝนตกฝนตก
คอยรับแขกผู้มาเยือนไม่ว่าจะเป็นช้างรุ่นรุ่นช้างหนุ่มนะครับ หรือไม่เป็นเป็นเอ่อหรือไม่แต่ช้างใหญ่ เป็นช้างเจ้าด่างเจ้าจิงคองพวกนี้ครับ ก็คอยรับแขกอยู่นะครับ นี่ครับฝนตกกระจก เริ่มเป็นฝ้าครับมองไม่ค่อยเห็นก็ ถ่ายอยู่ในรถนะครับถ่ายผ่านกระจกหน้ารถนี่ครับ ภาพก็ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีเม็ดฝนโปรยปลายลงมานะครับ
อ๋อลงมายังครับ
สบายลมครับยืนกินหญ้านะครับฝนตกก็
นี่ยืนอยู่หน้ารถผมเลยเนี่ย
ไม่ทำให้เครียดอะไรครับนี่ก็พยายามทัก ให้เดินออกมาโชว์ตัวที่กลางถนนนี่ครับ
ไปผมรู้อย่าเพิ่งไป
เหมือนจะฟังรู้เรื่องนะครับนี่ห่างจากรถก็ไม่มากก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสักสิบห้าเมตรนะครับ
เพิ่งไปอย่าเพิ่งไปฝนตก
ไม่ไกลครับ จอดรถไว้นะครับ
ให้เจอก่อนตัวก่อน
แล้วก็นั่งถ่ายอยู่ในรถนะครับเพราะว่าออกมาด้านนอกไม่ได้ฝนตกหนักครับ นี่ครับยืน ไม้ชมสบายๆครับ
ดีมากรอรอรอ
รู้สึกวันนี้เป็นวันที่เจ้าฮูรูลมดีพิเศษนะครับ นี่ครับ ปกตินี่ก็ทำท่าทาง เหมือนจะเอาเรื่องครับแต่นี้ก็ไม่มีอะไรครับเดินแบบชิวๆมาให้ชม
ดีมากดีมากเออโชว์โชว์หน่อยเออ
เดินกลางถนน นี่ใช้งวงเตะเล่นดินนะครับ
โอ้กล้องเปียกเปล่าเนี่ย
มีความสุขครับเพราะว่าฝนตกนี่อากาศ
นี่จะกลับแล้วนะเดี๋ยวมาใกล้หน่อย
ดีร่มรื่นร่มเย็นครับ ช้างก็ไม่ร้อนนะครับ
สวยครับสวยสวยสวย
นี่กลางถนนเลยนะครับเนี่ยชัดเจนมากครับมอง
สวยงามสวยงาม
แบบว่า เห็นความสมบูรณ์ของเจ้าหูรูเลยนะครับนี่ครับ
สวยงามมากสวยงามมาก
ไม่มี บริเวณไหนที่ผอมเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้กลมนะครับ กลมมากเลยนะครับ เจ้าหูรูก็ถือว่าเป็นช้างใหญ่ในกลุ่มของช้างซีดอที่ขนาดใหญ่ที่เจอในพื้นที่ของสวนป่าทองภูมิครับ ก็อยู่ประมาณอันดับสี่อันดับห้านะครับ เพราะว่าถ้าใหญ่สุดจริงก็เป็นเจ้าหูสองรูครับ ซึ่งเจ้าหูสองรูก็เคยพบเจออยู่อาทิตย์ที่แล้วนะครับก่อนจะเจอเจ้าด่างครับ
สวยงามครับหูรูสวยงาม
ก็คาดว่าน่าจะวนเวียนอยู่ในสวนป่านี่นะครับเพราะว่าเป็นช้างใหญ่ก็อาจจะหากินวนเวียน
รอนี่นะเต็มที่
ไปเรื่อยครับ จะพบเจอค่อนข้างจะยากครับ นอกจาก ช่วงเวลาที่โชคดีจริงๆครับที่จะได้เจอครับ
เดินเดินโอเคหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
นี่ครับเดิน หันซ้ายบ้างขวาบ้างครับคอยฟังเสียงอยู่นะครับ
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยเออ
ก็พยายามทักทายนะครับ
รอรอรอ
เจ้าหูรูครับ เนี่ยนี่รู้สึก
รอมากลูกพี่
จดจำน้ำเสียงเราได้รู้สึกผ่อนคลายครับ
หน้ามาหน่อยเร็ว
เพราะว่าถ้าเจอ ชุดทีมงานได้ยินเสียงที่เขาฟังประจำนี่เขาก็จะ จดจำได้ครับ นี่หันหน้ากลับมาแล้วนะครับนี่มอง
สวยงามครับสวยงาม
นี่ครับ ฝนตกหนักครับมองถ่าย ผ่านกระจกหน้านี่ไม่ชัดเลยครับก็พยายามจะเปิด ประตู ถ่ายมา ให้เห็นชัดเจนหน่อยครับ ตัวเปียกปอนไปหมดนะครับ
มาดี
ดูเพลินครับก็ อารมณ์ดีนะครับทั้งคนทั้งช้างนี่ก็ สบายใจครับได้ ดูช้างช้างก็ ไม่มีความเครียดอะไรครับนี่
หล่อจริงๆเลยฮูรูเนี่ย
ลักษณะอารมณ์ดีครับ แกว่งงวงไปมาแกว่งหางครับ
ไม่หล่ออย่างนี้วะ
นี่ครับ
รูปหล่อ
ใช้
รอจริงๆเลย
ดินใช้ขี้เลน เพียงใส่ลำตัวนะครับ อาจจะป้องกันพวกแมลงอะไร ที่จะมาเกาะแกะครับ นี่ นี่ครับเล่นที่ดินที่โคลนครับ ก็เห็นแล้วมีความสุขครับ
รอจริงๆเลยครับ
ก็นำความสวยงาม
รอครับรอรอ
ของการติดตามช้างป่า เจ้าหูรูมาฝากสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเปียกเปียกเปียกฝน